สวัสดีครับ วันนี้จะ <coughs> แนะนำให้ดูหน่อยนะครับ เกี่ยวกับไดรอบต่ำและมอเตอร์บัสเลสนะครับ ไปดูข้างนอกก่อน ก็มีทั้งปั๊มน้ำนะครับ เข้าสี่นิ้วออกสามนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ไดรอบต่ำนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้เกี่ยวกับกังหันน้ำปั่นไฟ อันนี้ขนาดสิบห้าแรงห้าแรงนะครับ เอาไปใช้เกี่ยวกับความหมูความไก่นะครับโบกุ้งนะครับแล้วแต่ เลือกใช้นะครับใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ คือเอาไปตีน้ำบ่อกุ้งก็ได้นะครับกังหันลม ความไก่ความหมูก็ขับได้ครับสี่ตัวถึงหกตัวนะครับอยู่ที่ขนาดของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ห้าแรง ครับแต่ห้าแรงเนี่ยขับพัดลมความหมูเนี่ยอยู่ที่สี่ตัวถึงห้าตัวได้นะครับคือ จะใช้ ไฟเนี่ยไม่เกินหกแอมป์นะครับ ขับได้หกเอ่อห้าตัวนะครับ อ๋ออันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ของลูกค้าสั่งทั้งหมดนะครับ ก็ขนาดสิบห้าแรงนะครับ ก็เป็นไดนาโมรอบต่ำนะครับ คือสอบถามได้นะครับ อันนี้ขนาด ปั๊มน้ำ เข้าสามนิ้วนะครับเออสี่นิ้วออกสามนิ้วครึ่ง ปั๊มน้ำทุกตัวนะครับก็ตอนนี้เอาของใหม่มาทำนะครับ สามแรงนะครับสามแรงสามนิ้วนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ได้ประมาณสองแผงนะครับ ก็สี่แผงก็ได้แล้วแต่ต้องการน้ำ พุง เยอะๆก็ต้องใช้สีนะครับ เห็นในคลิปก็ใช้สองก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็เอาไปขับพัดลมความไก่นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเอาไปใช้เกี่ยวกับกังหันน้ำนะครับ เดิมๆนะครับ กระแสสูงนะครับ เอาไปชาร์จแบตก็ได้นะครับ มันจะเสถียรดีกว่า หรือเข้าอินเวอร์เตอร์ high volt ก็ได้ on grid ก็ได้ครับอยู่ที่สถานที่จะเลือกใช้ มันไม่ติดขาดแล้วเมื่อกี้ลองคงจะขาดแล้วมั้ง อ๋อขอบคุณครับ